สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ แปด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วิชาแรกของเราเป็นวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขึ้นหัวข้อของบทที่ หก เรื่องเศษส่วนนะคะ คุณครูผู้สอนคุณครูสุวนันท์บุญมากนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่สมุดของเรา แล้วเขียนวันที่จากนั้นขึ้นหัวข้อเศษส่วน ความหมายการอ่านและการเขียนเศษส่วนกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องชูใจ ก็จะมีเค้กหนึ่งก้อนนะคะ ซึ่งเราแบ่งได้เป็นแปดชิ้น ก็จะเห็นเส้นประนี้คือแทนแต่ละส่วนนะคะที่แบ่งได้แปดชิ้นนั่นเอง ก็จะมีเพื่อนมาร่วมงานวันเกิดนะคะ คนแรกชื่อว่าน้องมะลิ คนถัดไปชื่อว่าน้องเชอรี่นะคะ แล้วก็น้องภูผา คนสุดท้ายนะคะก็คือน้องกระต่าย ดังนั้นนะคะเพื่อนของน้องชูใจก็จะมีทั้งหมดสี่คนนั่นเองค่ะ ขนมเค้กหนึ่งก้อนนำมาแบ่งเป็นชิ้นได้แปดชิ้น มีเพื่อนมาร่วมงานทั้งหมดสี่คน แต่ละคนจะได้ขนมเค้กหนึ่งส่วนในแปดส่วน ก็คือแบ่งไว้ทั้งหมดแปดชิ้น แต่ละคนจะได้หนึ่งชิ้นจากทั้งหมดแปดชิ้นนั่นเองนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าแปดส่วนนั่นเองค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ น้องมะลิได้ขนมเค้กหนึ่งส่วนในแปดส่วนนั่นเอง คนต่อมานะคะคือน้องเชอรี่ก็จะได้ขนมเค้กหนึ่งส่วนในแปดส่วน ถัดมานะคะ น้องภูผาก็ได้ขนมเค้กหนึ่งส่วนในแปดส่วนเช่นกัน แล้วก็คนที่สี่นะคะ น้องกระต่ายได้ขนมเค้กหนึ่งส่วนในแปดส่วนเหมือนกันนะคะ ขนมเค้กนะคะก็จะเหลือขนมเค้กสี่ส่วนในแปดส่วน ส่วนที่เหลือนะคะ นักเรียนก็จะเห็นเป็นส่วนที่ระบายด้วยสีแดงนะคะ นี่คือขนมเค้กในส่วนที่เหลือ ส่วนที่เป็นสีขาวก็คือให้เพื่อนของน้องชูใจไปแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ส่วนที่ระบายสีของรูปใดแสดงเศษหนึ่งส่วนสอง นักเรียนทราบได้อย่างไรนะคะ นักเรียนก็มาดูกันเลยนะคะ หนึ่งส่วนสองนั่นก็หมายความว่ามีทั้งหมดสองส่วนแต่ระบายไปเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็มาดูรูปไหนที่มีสองส่วนแล้วก็ระบายไปทั้งหมดหนึ่งส่วน ดังนั้นก็จะได้เป็นรูปที่หนึ่ง ก็คือรูปนี้นะคะ ถัดไปก็คือจอจาน มีทั้งหมดสองส่วน แต่ว่าเราระบายไปแค่ส่วนเดียว ถัดมาอีกก็คือยอหญิง นะคะ บางคนบอกว่ายอหญิงแล้วก็คือต้องเป็นคอควาย ใช่ไหมคะ ดังนั้นจะเห็นว่าส่วนที่ระบายเศษหนึ่งส่วนสองนั่นก็หมายความว่าจะต้องมีส่วนแล้วสองส่วนนี้ต้องเป็นสองส่วนที่เท่าเท่ากันด้วย ดังนั้นเรามาดู สองส่วนที่เท่ากันคอควายเท่าไหมคะ คอควายจะเห็นว่าสองส่วนนี้ เท่ากันนะคะ ดังนั้นคอควายถูกต้องก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง จอจานนะคะสองส่วนบนกับสองส่วนล่างเท่ากัน ดังนั้นจอจานก็ใช่ เรามาดูยอหญิงนะคะ มีสองส่วนเท่ากันส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเท่ากัน ดังนั้นยอหญิงก็ใช่ เรามาดูคอควายนะคะสองส่วน สองส่วนนะคะ แต่ว่าส่วนเท่ากันไหมคะ ส่วนที่ไม่เท่ากันดังนั้น คอควายไม่ใช่นะคะ ถ้าใช่จะต้องเป็นสองส่วนที่เท่าเท่ากันนั่นเองนะคะ ถัดไป ส่วนที่ระบายสีของรูปใดแสดงเศษหนึ่งส่วนสามนักเรียนทราบได้อย่างไรนะคะ เศษหนึ่งส่วนสามก็หมายความว่า มีทั้งหมดสามส่วน มีทั้งหมดสามส่วน แล้วก็มีเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้นนะคะที่ระบาย เราก็มาดูนะคะ รูปใดที่มีสามส่วนบ้าง รูปแรกนะคะก็คือรูปของกอไก่ ก็มีทั้งหมดสามส่วน ถัดไปรูปไหนอีกคะ งองูนะคะ งองูก็มีทั้งหมดสามส่วนเหมือนกันนะคะ ถัดไปอีกก็จะเป็น ซอโซ่นะคะ ซอโซ่ก็จะมีสามส่วนเหมือนกัน มีอีกไหมคะอ่าไม่มีแล้ว หลังจากที่สามส่วนแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าสามส่วนต้องระบายไปแล้วหนึ่งส่วน แล้วก็แต่ละส่วนต้องเท่ากัน ดังนั้นมาดูรูปกอไก่นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละส่วนเท่ากันไหมคะ จะเห็นว่าไม่เท่ากัน ดังนั้น รูปของกอไก่ ใช้ได้ไหมคะ ใช้ไม่ได้นะคะ ถัดมาเรามาดูรูปของงองูนะคะ แต่ละส่วนเท่ากันไหมคะ เท่ากัน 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 ดังนั้น งองูนะคะ รูปของงองูใช้ได้นะคะ ถัดไปเรามาดูซอโซ่ แต่ละส่วนนะคะ เท่ากันไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เท่ากัน ดังนั้น ซอโซ่ใช้ได้นะคะ รูปที่แสดงเศษหนึ่งส่วนสามก็จะเป็นงองู แล้วก็ซอโซ่นะคะ ถัดไปนะคะ รูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนแต่ละส่วนเท่ากันหรือไม่ นักเรียนดูนะคะ รูปนี้มีทั้งหมด กี่ส่วนนักเรียนก็นับนะคะ นักเรียนก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดังนั้นรูปนี้นะคะแบ่งเป็น สิบสอง ส่วน แต่ละส่วนเท่ากันไหมคะ แต่ละส่วนเท่ากันนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าระบายสีกี่ส่วนจากทั้งหมด สิบสอง ส่วนที่ระบายสีนะคะ ก็คือ ส่วนนี้ หนึ่ง แล้วก็อีกช่องอีกส่วนหนึ่งก็คือ สอง ดังนั้นมีส่วนที่ระบายสีทั้งหมด สอง ส่วน นะคะ ระบายสีทั้งหมด สอง ส่วนจากทั้งหมด สิบสอง ส่วนนั่นเอง เขียนแสดงด้วยเศษสองส่วนสิบสอง นักเรียนอ่านพร้อมครูนะคะ อ่านพร้อมกัน หนึ่ง สอง เศษสองส่วนสิบสองนะคะ ต้องฝึกอ่านไปพร้อมๆคุณครูนะคะ ถัดมานะคะ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนใด ก่อนอื่นนะคะ เรานับรูปทั้งหมดว่ามีกี่ส่วน เรามานับพร้อมกันเลยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมด เก้า ส่วน จากนั้นเรามาดูว่าระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนนะคะ ระบายสีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดังนั้นส่วนที่ระบายสีมีทั้งหมด เจ็ด ส่วนนั่นเองนะคะ จากทั้งหมด เก้า ส่วน เขียนแสดงด้วย เศษส่วนได้เป็นเศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ อ่านพร้อมกันพร้อมคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง เศษเจ็ดส่วนเก้านั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างของเรานะคะ ดูให้เข้าใจนะคะ เพราะว่าจะเชื่อมโยงไปถึงการทำแบบฝึกหัด ตัวอย่างให้นักเรียนระบายสีแสดงเศษส่วนที่กำหนดให้ พร้อมเขียนคำอ่านนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนสี่ ดังนั้นนะคะ ส่วน ข้างล่างคือตัวส่วนนะคะ ข้างบนก็คือส่วนที่เราระบายสี ดังนั้นนะคะ เราจะมีทั้งหมด สี่ ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มีส่วนที่ระบายสีอยู่ทั้งหมด สาม ส่วน นักเรียนก็ระบายสีเลยนะคะ นักเรียนก็ระบายสีไปทั้งหมด สาม ส่วน ก็ระบายสีไปนะคะสามส่วน เวลาวาดวงกลมนักเรียนสามารถใช้เหรียญนะคะมาทาบได้ ก็อาจจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาท แล้วก็ห้าบาทใหญ่หน่อยก็คือเหรียญสิบบาทนะคะ แล้วก็แบ่งแต่ละส่วนให้มันเท่ากัน เรื่องเศษส่วนนะคะ ทุกส่วนต้องเท่ากันทั้งหมด ดังนั้นนักเรียนก็ต้องกะดูนะคะ ให้มันเท่ากันเสร็จแล้ว ก็ระบายให้มันสวยกว่าของคุณครูนะคะ คุณครูอาจจะระบายออกบ้าง นะคะ ประมาณนี้ก็จะเห็นได้ว่าระบายสีทั้งหมด สามส่วน จากสี่ส่วนนั่นเอง แล้วก็มาเขียนข้างล่างว่า เขียนแสดงด้วยเศษสามส่วนสี่ อ่านว่าเศษสามส่วนสี่นะคะ ก็เสร็จแล้วข้อที่หนึ่ง เราไปดูแบบฝึกหัดของเรา แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนระบายสีแสดงเศษส่วนที่กำหนดให้พร้อมเขียนคำอ่าน นักเรียนเขียนลงไปในสมุดแบบฝึกหัดแล้วก็โจทย์นะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนสี่ นักเรียนก็ อาจจะดูจากตัวอย่างข้างต้นนี้นะคะ ข้อที่สอง เศษเจ็ดส่วนแปด ข้อที่สาม เศษสิบสองส่วนสิบห้า ข้อที่สี่ เศษหกส่วนหก ข้อที่ห้า เศษแปดส่วนสิบสอง ข้อที่หก เศษสิบส่วนยี่สิบนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างครูทำไปแล้วนะคะ เรามาดูข้อที่สอง ยกตัวอย่างข้อที่สองนะคะ เศษเจ็ดส่วนแปด ดังนั้นนะคะ มีทั้งหมดแปดส่วน และส่วนที่ระบายนะคะ ก็มีเจ็ดส่วน นักเรียนก็สร้างมาเลยนะคะ เอาง่ายๆก็ได้ค่ะ อาจจะลากยาวเหมือนคุณครู แต่นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกรูปหนึ่งก็คือแปด แล้วก็บอกว่าส่วนที่ระบายสีมีทั้งหมดเจ็ดส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเขียนอธิบายเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะ เขียนแสดงด้วย เศษเจ็ดส่วนแปดนะคะ อ่านว่า เศษเจ็ด ส่วนแปด อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเวลานักเรียนแบ่งส่วนนะคะ ทุกส่วนต้องเท่ากันนะคะ เสร็จข้อที่สองนักเรียนก็ทำข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหกนะคะ ก่อนส่งนะคะ สี่ทับหนึ่ง แล้วก็ สี่ทับสาม ให้หนูส่งในอัลบั้มของห้อง เขียนชื่อทุกหน้าที่ส่งนะคะ ส่วน สี่ทับสอง นักเรียนก็ส่งใน Google Classroom นะคะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์ถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ